โอ้โห บอกแล้วพี่ยงกับพี่หนุ่มแกงป่า ไก่บ้านเหนียวนะพี่ยงกับหนุ่มแกงป่าเหนียวกว่า อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคอร์ดสี่นะคอร์ดสี่ คอร์ดสี่รอบที่สองนะไม้เอกนะครับผมเฮียศักดิ์กับลุงสุขนะครับเฮียศักดิ์ลุงสุขคอร์ดที่สี่เลย คุณพี่ขอบคุณ พี่โน้ตพี่นุรอบที่สอง พี่ นี่เขาเซตแรกอะตรงไหนรอบที่สอง รอบที่สอง เซตแรกเท่าไหร่ นี่มันเป็นเซตสองนี่เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวถามก่อน อ๋อเซตแรกเซตแรกโอเค เอาพี่ผมชนะเหรอพี่ผมแพ้ เดี๋ยวแป้งก่อน ใจเย็นใจเย็นครับสักครู่ครับสักครู่ อ่ะเซตที่สองอาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยเอาลูกไปด้วย เฮียศักดิ์ลุงสุขนะครับเฮียศักดิ์ลุงสุข รอบที่สองนะครับ เจอไม้เอกนะครับเฮียศักดิ์ลุงสุขไม้เอกคอร์ดที่สี่ แล้วก็คอร์ดที่10นะครับ รอบที่สองเหมือนกัน เจจังนะครับ เจอกับตุยกับพี่ต๊อบนะครับคอร์ดที่10นะครับ เดี๋ยวใครว่างๆช่วยเป็นกรรมการหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกัน เจจัมคอร์ด10นะครับเจจัมเจอหนุ่ยกับ ต๊อบ ต้องลงกันหน่อย คอร์ด4นะครับคอร์ด4คอร์ด4เฮียศักดิ์ลุงสุขนะครับ รอบที่สองนะครับเฮียศักดิ์ลุงสุข พบกับไม้เอกครับไม้ พี่ภูลเป็นกรรมการแทนไม้ให้ผมหน่อย โจถ่ายรูปเลยดิ
เช็คอินเช็คอินตลอด
ลูกนี้ เฮียจัดเองเฮียบอกไม่เป็นไรพี่จัดให้หลอกด้วยสายตาไปยังไงเน่ ขวางไม่เรียบร้อย นักกรรมการขอสีนี้หน่อย
โอ้ยสวัสดีครับ
พี่สองคนเลย
มาแล้วมาแล้วเหยื่อมาแล้ว เหยื่อมาแล้ว
โอ้ยแสงท้าเลย
ใส่เลยรอแล้ว
พี่เตอร์รับอย่างนี้เหรอ
เหยื่อเลย บอกพี่นิกรออยู่
เฮ้ย
นี่เป็นเซตสองเซตสอง โอเคนะครับ โอ้โห เทคนิคจริง เทคนิคจริง พี่ก๊อฟ โอเคเดี๋ยวหากรรมการให้พี่ตั๊ก